สวัสดีครับพี่น้องชาวโลก และก็ เพื่อนๆชาวสองล้อ ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะ กลุ่มรถเล็กทัวริ่ง ด้วยกันนะครับ ด้วยสถานการณ์ วิกฤตโรคระบาดในขณะนี้ เราก็ไม่สามารถที่จะออกไปเลาะไปแอวที่ไหนได้ ก็อยู่แต่ เก็บตัว อยู่แต่ในบ้าน ทีนี้เราอยู่ในบ้านแล้วเราจะอยู่เฉยๆมันก็หงุดหงิด เรามาหาอะไรทำกัน ดีกว่านะครับ วันนี้ลุงแหวงก็จะมา แชร์ การติดตั้งการ์ดแฮนด์ให้กับ เจ้าเวฟ 125 ปี 2019 คันนี้นะครับ เรามาดูกันครับว่า ลุงแหวง ได้สั่งการ์ดแฮนด์มา แล้วได้อะไรมามั่ง อันแรกเลยก็คือ นี่ครับการ์ดแฮนด์ พัสดุก็ เป็น พลาสติก เกรดไหนก็ไม่รู้นะครับราคาถูกๆจากสวนเจิ้นเมืองจีน คู่ละ100 กว่าบาท171 บาทรวมค่าส่งก็198 บาท แล้วอุปกรณ์ที่ได้มาจะมีอะไรเรามาดูกัน ดับแรกพูดไปแล้วคือตัวการ์ดแฮนด์ ชิ้นที่2ก็เป็นตุ้มปลายแฮนด์ แต่เราจะไม่ใช้ตุ้มตัวนี้นะฮะเพราะมัน น้ำหนักมันเบา เราจะใช้ ตุ้มปลายแฮนด์ ของเดิมที่ติดมากับรถ เพราะที่ติดมากับรถมันจะมีน้ำหนักเยอะกว่า เพราะมันเป็นเหล็ก ตุ้มปลายแฮนด์จริงๆแล้วมันมี ประโยชน์นะครับประโยชน์มหาศาลเลย อย่าง เห็นบางคนถอดออก แล้วเอาไปติด อะไรนะ กระจกปลายแฮนด์ ซึ่งมันน้ำหนักมันเบาหรือบางคนก็ไม่ได้ติดกระจกปลายแฮนด์ถอดออกเลยถอดทิ้งถอดเก็บเลยแต่หารู้ไหมว่าประโยชน์ของมันก็คือ มันจะช่วยให้ balance ที่ แฮนด์ ที่มือจับเรา จะลดการสั่นสะเทือนของแฮนด์เวลาเราขับ หรือเราใช้งานมันจะลดการสั่นสะท้านมาที่มือเราจะทำให้เรามือเราไม่ชา แล้วก็มาดูอุปกรณ์ต่อไป ชิ้นที่3ก็คือ น็อต ตัวเมียเอ้ยไม่ใช่น็อตตัวผู้ ที่เอาไอ้ การ์ดแฮนด์นะครับ พร้อมกับน็อตแต่น็อตตัวนี้ก็เป็นพลาสติก เราก็ไม่ใช้ สองตัวนี้เราคัดออกเอ้ยสองชิ้นนี้ สี่ชิ้นนี้เราคัดออกเราจะใช้แต่ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ เหล็กยึดตรงหูกระจก สองข้าง น็อตตัวเมียเบอร์10 2ตัว ตัวผู้2อีก2ตัว แล้วก็ประกับ ที่เอาติดกับ ปลายกระจก ปลาย การ์ดแฮนด์ตรงนี้ด้านนอกใส่ด้านนอกครับ แต่บางทีก็เคยเห็นในกลุ่ม รถเล็กที่เขาใส่กันบางทีก็เห็นใส่ด้านนอกใส่ด้านในแบบนี้ก็มีนะครับ แต่เขาอาจจะ ที่ใส่แบบนี้อาจจะมีเหตุผลว่า ถ้าเรา อะไรนะ ตุ้มปลายแฮนด์เรามันอาจจะสั้นไปแล้วเวลาติดเข้าไปมันจะ ติดตรงมือเบรก ตัวเนี้ย เขาก็เลย เอาตัวนี้รองด้านในแต่ลุงแหวงจะ ไม่ใช้จะไม่ทำแบบนี้แต่ว่าถ้ามันติดก็จะหาแหวนมาลองเอา เพราะว่าถ้าเราเอาตัวนี้ออกมาใส่ด้านในแลดูแล้วมันไม่สวยครับ โอเค อุปกรณ์ก็มี แค่นี้ ส่วนเครื่องมือที่เราจะใช้ก็ มีประแจ L หรือว่าหกเหลี่ยม นี้ แล้วก็ไขควง แฉกหนึ่งตัว คีมล็อกก็อาจจะได้ใช้ แล้วก็ประแจเบอร์ปากปลายเบอร์14เบอร์10อีกตัวหนึ่ง เบอร์10ก็จะได้ใช้ตรงนี้ โอเคเครื่องไม้เครื่องมือก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลย เริ่มแรกเราก็มา <coughs> ถอดเอา ตุ้มปลายแฮนด์ออกก่อน อ๋อ พูดผิดไปตุ้มปลายแฮนด์ไม่ต้องถอดออกครับ ถอดน็อตที่ตุ้มปลายแฮนด์ออก ก็ จกมองข้าง เราก็ต้อง ถอด ชิวหน้าออกก่อน แล้วจับ กระจกมาใส่ ไอ้ขาจับกระจกตัวนี้ เราจะใส่แบบ คว่ำลง หรือว่าหงาย มันก็ขึ้นอยู่กับ รถแต่ละรุ่นนะครับ เพราะว่าเขาทำมาให้ ใส่มาให้ใส่ได้เกือบทุกรุ่นแล้วมั้ง โดยเฉพาะรถเล็ก ทางที่ดี ถอดชิวหน้าออกทั้งสองดีกว่าเพื่อความ สะดวกในการติดตั้ง แล้วก็เอากระจกมาใส่ เกลียวกระจกก็จะเหลือนิดเดียว ไม่เป็นไร ลองดูก่อน แค่นี้ก็น่าจะอยู่นะ อุ๊ย งานเข้าจนได้ อีกรอบหนึ่ง อีกรอบสิ ได้ไหม เข้าหรือออกวะเนี่ย โอเคได้ การ์ดแฮนด์มาใส่ พร้อมกับ ตุ้มปลายแฮนด์เดิม โอ้โห ยาวมากอ้าวลืมอีกแล้ว ประกับด้านนอกอีก กับตัวนี้ไม่มีซ้ายขวา ใส่ฝั่งไหนก็ได้ จัดมาใส่โหลด ประคองไว้ก่อน แล้วก็ ลอง เอา การ์ดแฮนด์มาใส่ น่าจะใส่ผิด แก้ไขนิดนึงนะครับเมื่อกี้ตอนแรกลุงแหวง ใส่ ไอ้ตัวจับขากระจกจับ ไอ้ การ์ดแฮนด์ตัวเนี้ยหงายขึ้นแล้วมันใส่ไม่ได้ต้องเปลี่ยนมาเป็นเอาคว่ำลงในลักษณะแบบนี้ตอนแรกมันหงายแบบนี้ใช่ไหมครับมันใส่ไม่ได้มันสูง เราก็คว่ำลงแบบนี้ แล้วก็ แก้ไขอีกนิดนึงก็คือ เรา ต้องดัดมันลงอีกหน่อยนึง ถ้าไม่งั้นมันจะติด การแฮนด์มันจะ ติดตรงไอ้ มือจับเบรกนะครับมือเบรก ติด แล้วเวลาเราใส่ถุงมือ เราจะได้สอด มือเข้าไปได้ง่าย ลองดู หรืออาจจะได้ใส่ แหวนรองอีกหน่อยนึง หรือว่าน็อตมันยาวไป เดี๋ยว น็อตอาจจะยาวไปครับลองเอาตัวเดิมใส่ ถ้าตัวเดิมไม่ได้ก็ต้องตัด อาจจะมีการตัดนิดหน่อย ตัวเดิมไม่ถึงนะครับ อ้าวไม่โผล่เลย ไม่ใช่ไม่ถึง ไม่ได้นะครับ ต้องตัด ออกนิดหน่อย หลังจากตัด หัวน็อตออกประมาณ2 เซนแล้ว เราลองมาเทียบดู มันก็ยัง ไม่ได้นะครับ เราก็เลยใช้วิธี เอา น็อตตัวนี้มา น็อตที่เขาให้มาตอนแรกว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว ตอนนี้ได้ใช้ เอามาลองตรงหัว ตุ้มปลายแฮนด์ตัวนี้ ถ้าเราไม่ลองอ่ะมันจะ เราดันเข้าไปแล้วมันจะชิดเกินไปไอ้ ตรงก้านมือเบรกอ่ะมันจะมาชนกับ ตัวการ์ดแฮนด์ มันเลยทำให้บีบแฮนด์ไม่สะดวก ก็เลยต้อง ลองใช้วิธีนี้ดู น่าจะได้นะ โอเค ห่างพอประมาณ พอสมควร มือเบรกไม่ติดกับการ์ดแฮนด์แล้ว แต่ตอนนี้จะ ออกมาเยอะไปนิดหนึ่งนะ แต่ไม่เป็นไร พอได้อยู่ไม่น่าเกลียด สวยสวยสวยอยู่ครับ แล้วเราก็มาต่อกันด้วยฝั่งข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายนี่ ลุงแหวง เลือกที่จะ ไม่ เสริมด้วยน็อตตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราเสริมแล้วมันจะ เสริมออกมาแล้วมันจะทำให้แฮนด์เราดู กว้างออกไปอีก เพราะลุงแหวงไม่อยากให้แฮนด์กว้างเกินไปเดี๋ยวมันจะมุดยาก เพราะฝั่งซ้ายมันไม่มีไอ้ ฝั่งซ้ายไม่มี มือเบรกมือคลัตช์มาขวางนะครับ ก็เลย จะไม่ใส่ เรามาดูกันว่ามัน จะโอไหม โดยที่ไม่ต้องใส่ตัวรอง หัวตุ้มปลายแฮนด์ ดัดลงนิดหน่อย จะได้ คล้ายๆกันฝั่งซ้ายขวา เราขันให้แน่น โหไหมโหแล้ว โอเค ครับ ก็เรียบร้อยครับ สำหรับการติดตั้ง การ์ดแฮนด์ จากเซินเจิ้นเมืองจีน ให้กับเจ้า Wave i 2019 คันนี้นะครับ ก็ต้อง ขออภัย เพื่อนๆชาวโลก และก็ เพื่อนๆสองล้อทุกคนนะครับ ที่ การพูดการจา การอธิบายอาจจะ ไม่คล่องไม่แคล่วมีการพูดแบบตะกุกตะกัก ไปมั่งนะครับ เพราะ พื้นฐานก็เป็นคนพูดไม่เก่งอยู่แล้ว ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆชาวสองล้อไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ท้ายนี้ก็ ต้อง ขอส่งความปรารถนาดี ให้เรา ท่านๆทุกคน ปลอดภัยจากวิกฤตโรคระบาดครั้งนี้ ไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากด ติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ลุงแหวงตูดเหล็กด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็ ลองเอาไป ขับดู ผลที่ได้ก็คือ ไม่มีอาการ กระพือ ไม่มีอาการกระพือ หรือว่า สั่นสะท้านนะครับ นิ่งสนิทครับ ก็ช่วย ป้องกัน เศษหินเศษ อะไรที่จะกระเด็นมาถูกมือเราได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราขับ หน้าหนาว ก็ น่าจะช่วย กันลม ไม่ให้เรา หนาวที่มือเย็นที่มือได้ ในระดับ ไม่ระดับหนึ่งอะเยอะเลยล่ะครับ โอเคครับขอบคุณครับ